วันนี้เราจะมาเล่นเบเบกันนะครับ นี่นั่นก็คือตัวเก่านะครับ และตัวที่ผมสั่งมาใหม่นั่นก็คือตัวนี้เลย เดี๋ยวเสกพลังก่อน ออกมาเถอะมาแล้ว เฮ้ยผมมีพลังโอ้แผ่นดินไหวหรือเปล่าเนี่ยไม่ใช่แล้วครับ ไปลองไปดูกัน ตาแรกนะครับ เราจะเอาเป็นมังกรเขียวกับซามูไซไซเบอร์นะครับโอ้ขอโทษทีครับขออภัยครับซามูไรเซเบอร์นะครับ ลงก่อนครับ ไปไปดูกัน มาครับ Three two one go shoot มาแล้วครับตีกันอย่างเมามันแล้วนะครับ จังหวะนี้ น้องพลอยใสคิดว่าตัวไหนจะชนะ เราคิดว่าตัวไหน โอเค มาดูกันเลย ซามูไรเซเบอร์หรือว่าจะเป็น เฮ้ยตัวนี้ชนะนะครับ เราเล่นสองแต้มพอนะครับนี่ นี่ โอเค ไปรอบที่สองหนูเล่นไหม โอเค ตอนนี้จะให้น้องพลอยใสมาเล่นช่วยนะครับ ให้มันไม่ต้องช้ามันค่อยเสมอ แฟร์ๆกัน มา อ่ะน้อง มา Ready set three two one go shoot และโตลงไปแล้วครับ นี่ เมื่อกี้ไม่โดนนะครับ มาดูแล้วจังหวะนี้ดูออกมาตรงนี้ครับ โอเค นั่งรอ มาดูกัน โอเค ตัวนี้เป็นฝ่ายชนะอีกแล้วครับ นี่ ตัว
อยากตัวเนี้ย
มังกรเขียวโอเคครับ
อยากตัวนี้
นี่ ไปตัวนี้ติดอันดับแล้วนะครับ
อยากตัวนี้ อยากตัวนี้อ่ะ
และตอนนี้นะครับ เราจะเอาเป็นตัว Dark Master กับ กับ Phoenix Wing ครับ มา three two one go shoot โอ้โหผมตีไปแล้วนะครับ เป็นสองต่อศูนย์ มาต่อเลยครับ
นี่นะที่ที่มันจะเป็นที่นี้
โอเค
แต่แต่ที่มันจะเป็น
มาครับ และตอนนี้น้องก็ยังใช้ตัวเดิมอีกนะครับ มังกรเขียว ผมบอกให้ใช้ เป็นตัวอ่า อะไรนะ อ๋อ ตัว Phoenix Wing นะครับ ตัวนี้ครับ แต่น้องไม่ยอมใช้น้องจะใช้ตัวมังกรเขียวครับ ผมตั้งฉายาให้มา มา เริ่มเลยนะครับ three two one go เอาแล้วนะครับ โอ้ย ตอนนี้ยังไงโอ้ยผมชนะไป มาครับ และตานี้น้องน้องก็จะใช้เป็นตัว Phoenix Wing นะครับ และผมก็จะใช้เป็น Dark Master เหมือนเดิมครับ มาเราจะมาลองดูกันว่าค่ะ ว่าใครจะชนะ และใครจะชนะ ก็ต้องไปเจอกับตัวนี้ครับ มังกรเขียวที่ชนะซามูไรไซเบอร์เซเบอร์ไปครับ เพราะว่าเมื่อกี้เรา warm นะครับ เราลืมบอก เพราะว่าเราเพิ่งคิดได้หวานเจี๊ยบไปมา Ready set three two one go
เออ
โอ้ตีกันโคตรมันแล้วจังหวะนี้ โอ้โห <coughs> ผมชนะไปนะครับ และคนที่ได้ไปต่อนั่นก็คือตัวนี้เลย
เอาตัวไหนเนี่ย
มา อ่ะตัวนี้
เอาจะมาเดินเบอร์นะ
มา
เราจะมาเดินเบอร์
ไป มาครับ three two one go shoot
ดู
อ้าว อ้าว ขอใหม่นะครับ ขอใหม่ Ready set three two one go เอ้า ขอโทษครับ ขอโทษครับ เอาใหม่ มาหนึ่ง สองไป โอ้โห โอ้โห เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นครับ โอ้โห ผมชนะไป และอันดับหนึ่งนะครับ นั่นก็คือ ตัวนี้เลย นี่ครับ เป็น Dark Master นะครับ เออน้องไปทำอะไรตรงนั้น ไป